แค่เพียงชั่วพริบตาชีวิตของเธอเพิ่งจะเริ่มต้นจริงๆ เธอเพิ่งรู้ว่าเธอตั้งครรภ์และเธอกับแฟนหนุ่มของเธอกำลังมีความสุขสุดๆ แต่แล้วในชั่วข้ามคืนเธอก็หายตัวไปเงียบกริบ ไม่มีวี่แววแฟนหนุ่มของเธอแทบจะเสียสติมันไม่มีเหตุผลเลยเขาพยายามหาเหตุผลให้ตัวเองคิดว่าโอเคโอเค บางทีเธออาจแค่ต้องการเวลาสักหน่อยต้องการพื้นที่เพื่อจัดการกับข่าวใหญ่ครั้งนี้ แต่หนึ่งวันผ่านไปเป็นวันต่อมาและแล้วก็ครบสามวันเต็มๆที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีการโทรกลับ ไม่มีการตอบข้อความและแล้วจู่ๆโทรศัพท์ของเขาก็สว่างขึ้น เป็นข้อความจากเบอร์ของลอเรตตาแต่ทันทีที่เขาอ่านข้อความนั้นเขาต้องรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัวข้อความนั้นมันแปลกมันผิดปกติมันถามถึงนามสกุลเดิมของแม่ของเธอเอง และข้อความนั้นพยายามทำให้ดูเหมือนว่าโอ้ฉันแค่เครียดมากเลยลืมไปอะไรกันเนี่ย นั่นไม่ใช่สิ่งที่คนจะลืมได้ง่ายๆ และทำไมต้องส่งข้อความถามแฟนตัวเองด้วย มีบางอย่างผิดปกติอย่างร้ายแรง แต่กว่าจะมีใครพบลอเรตตาก็ต้องรออีกสองสัปดาห์ และเมื่อถึงตอนนั้นมันก็สายเกินไปเธอถูกฆาตกรรม ลอเรตตาซอนเดอร์เธอเกิดในสถานที่ที่ห่างไกลชื่อว่าแฮปปี้วันเลกูสเบย์ในนิวฟันแลนด์และลาบราดอร์ประเทศแคนาดา พ่อแม่ของเธอมิเรียมและเคนตันต่างก็มีลูกติดจากชีวิตก่อนหน้า และลอเรตตาเป็นลูกคนที่ห้าที่เกิดจากทั้งคู่ในครอบครัวผสมขนาดใหญ่ที่มีถึงเจ็ดคน และเมื่อฉันบอกว่าใหญ่ฉันหมายถึงใหญ่มากเพราะนอกจากลูกของตัวเองแล้วมิเรียมและเคนตันยังรับเลี้ยงเด็กพื้นเมืองอีกหลายคนพวกเขาเป็นคนที่มีหัวใจยิ่งใหญ่เปิดประตูต้อนรับเด็กทุกคนในชุมชนที่ต้องการที่พักพิงที่ปลอดภัย บ้านของพวกเขาจึงเต็มไปด้วยความวุ่นวายเต็มไปด้วยผู้คน และลอเรตตาเธอรักมันมากแต่ชีวิตของเธอไม่ได้เป็นเหมือนเทพนิยายเลยแม้แต่น้อยตอนที่ลอเรตตาอยู่ในโรงเรียนมีข้อกล่าวหาว่าเธอตกเป็นเหยื่อของทั้งการทำร้ายร่างกาย และการล่วงละเมิดทางเพศ และบาดแผลเช่นนั้นส่งผลกระทบอย่างหนักต่อสุขภาพจิตของเธอเธอย้ายจากบ้านเกิดไปมอนทรีออลตอนที่ยังเด็กมากและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบนั้นทำให้ทุกอย่างแย่ลงไม่แน่ใจว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้น แต่ไม่นานลอเรตตาก็ตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าอย่างหนัก แต่สิ่งที่คุณต้องเข้าใจเกี่ยวกับลอเรตตาคือเธอเป็นนักสู้เธอไม่ยอมให้ความมืดมิดนั้นครอบงำหรือกำหนดตัวตนของเธอแม้จะผ่านอะไรมาหลายอย่างตั้งแต่อายุยังน้อยเธอก็ผลักดันตัวเองเธอเรียนจบมัธยมปลาย และไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเธอได้รับการตอบรับเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเซนต์แมรี่ในแฮลิแฟกซ์เธอเลือกเรียนวิชาอาชญาวิทยาความฝันของเธอคือการเป็นทนายความและในฐานะผู้หญิงพื้นเมืองลอเรตตารู้ดีว่างานในชีวิตของเธอคืออะไร เธอตัดสินใจทุ่มเทวิทยานิพนธ์ทั้งหมดของเธอให้กับปัญหาการหายตัวไปและการถูกฆาตกรรมของผู้หญิงและเด็กสาวพื้นเมืองในแคนาดาสำหรับเธอนี่ไม่ใช่แค่โปรเจกต์การศึกษามันเป็นเรื่องส่วนตัวเธอเผชิญกับความยากลำบากในชีวิตเพียงเพราะเป็นคนพื้นเมืองเธอจึงตั้งใจว่าจะนำเรื่องราวเหล่านั้นออกจากเงามืดและให้เสียงแก่ผู้ที่ไม่มีใครได้ยินเธอจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ชีวิตของเธอกำลังไปได้สวยเธอมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับแฟนหนุ่มชื่อยาเอนชายหนุ่มจากตุรกีที่ยอดเยี่ยมพวกเขาคบกันมาเกือบสามปีและแล้วพวกเขาก็ได้รับข่าวดีที่เปลี่ยนชีวิตเธอตั้งครรภ์และทั้งคู่ตื่นเต้นมากพวกเขามองว่ามันเป็นพรอันยิ่งใหญ่ ดังนั้นที่นี่จึงมีการตัดสินใจครั้งสำคัญเนื่องจากลอเรตตาและยาเอนอยู่ด้วยกันอพาร์ตเมนต์เก่าของเธอจึงว่างเปล่าและในช่วงเวลาเดียวกันเธอได้รับข่าวที่น่าหงุดหงิดมหาวิทยาลัยแจ้งว่าไม่ยอมรับหัวข้อวิทยานิพนธ์ของเธอและด้วยเหตุนี้ พวกเขาจะตัดเงินทุนสำหรับการวิจัยของเธออะไรกันเนี่ยแต่เธอจะยอมให้เรื่องนั้นหยุดเธอได้ไหม ไม่มีทางลอเรตตาคิดว่าช่างมันฉันจะทำเองและเธอก็วางแผนที่จะให้เช่าอพาร์ตเมนต์ที่ว่างอยู่เพื่อใช้เงินนั้นสนับสนุนงานวิจัยของเธอและการตัดสินใจนั้นการกระทำจากความมุ่งมั่นอย่างบริสุทธิ์เพื่อเล่าเรื่องราวเหล่านั้นทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับคนที่ทำให้ชีวิตของเธอจบลง เธอพบคู่รักคู่หนึ่งและให้พวกเขาเช่าอพาร์ตเมนต์และทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดีจนกระทั่งมันไม่เป็นเช่นนั้นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสิบสี่ เป็นวันวาเลนไทน์ยาและลอเรตตาวางแผนไว้แต่ลอเรตตากลับไม่ปรากฏตัวเธอหายไปไม่รับโทรศัพท์ยากำลังโทรส่งข้อความฝากข้อความเสียงแต่ไม่มีอะไรเลยเขาตื่นตระหนกจึงโทรหาน้องสาวของเธอเดนไลลาเพื่อดูว่าเธอรู้ข่าวอะไรหรือไม่และในช่วงเวลานั้นเขาได้รับข้อความนั้นข้อความที่ดูเหมือนมาจากลอเรตตาแต่รู้สึกผิดปกติมันถามถึงนามสกุลเดิมของแม่ของเธอ และยารู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่ลอเรตตาไม่มีทางแล้วข้อความอื่นๆก็ตามมาข้อความหนึ่งบอกว่าเธอถูกล็อกบัญชีธนาคารอีกข้อความบอกว่าเธอออกไปกับเพื่อนที่ไม่ระบุชื่ออีกครั้งมันแปลกมากลอเรตตาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเธอจะบอกคนอื่นเสมอว่าเธอไปไหนครอบครัวของเธอก็พยายามโทรหาแต่ไม่มีใครติดต่อได้และทุกคนก็กลัว เธอกำลังตั้งครรภ์เธออาจตกอยู่ในอันตรายเธออาจต้องการความช่วยเหลืออะไรก็เกิดขึ้นได้และในที่สุดหลังจากสามวันอันยาวนานและทรมานของความเงียบอันแปลกประหลาดลอเรตตาซอนเดอร์วัย ยี่สิบหก ปีถูกแจ้งว่าเป็นบุคคลสูญหายอย่างเป็นทางการรถของเธอโตโยต้าเซลิก้าปี สองพัน ก็หายไปด้วยและนั่นคือเบาะแสเดียวที่ตำรวจมีในการเริ่มต้น ตกลงตอนนี้ตำรวจมีหญิงสาวตั้งครรภ์ที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและคำถามแรกคำถามเดียวที่สำคัญในตอนนั้นคือเธอไปที่ไหนเป็นที่สุดท้ายพวกเขาต้องการจุดเริ่มต้นเบาะแสให้ตามต่อและโชคดีที่ไม่นานก็ได้เบาะแสปรากฏว่าวันที่ลอเรตตาหายไปเธอมีภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งในรายการสิ่งที่ต้องทำเธอต้องไปที่อพาร์ตเมนต์เก่าของเธอทำไม เพราะผู้เช่าของเธอไม่ได้จ่ายค่าเช่านักสืบเริ่มสนใจเรื่องนี้แต่ก่อนที่พวกเขาจะรีบไปที่นั่นพวกเขาตรวจสอบกับยาแฟนหนุ่มของเธอเพื่อให้ได้รายละเอียดทั้งหมดและเขายืนยันวันศุกร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ใช่แล้ววันศุกร์ที่ สิบสาม สิ่งแรกในตารางของเธอคือไปที่อพาร์ตเมนต์เพื่อเก็บค่าเช่าจากคู่รักคู่นี้เบลกลีออตและวิกตอเรียเฮนเบอรี่และหลังจากนั้นเธอก็เหมือนหายไปจากโลกนี้ไม่มีใครเห็นเธอไม่มีใครได้ยินจากเธออีกเลย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าณจุดนี้สัญญาณเตือนดังลั่นตำรวจรีบไปที่อพาร์ตเมนต์ของลอเรตตาในแฮลิแฟกซ์พวกเขาเคาะประตู คาดว่าเบลกและวิกตอเรียจะเปิดแต่ไม่มีใครอยู่บ้าน และเมื่อเข้าไปข้างในมันแปลกมากสถานที่สะอาดเป็นระเบียบไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีอะไรผิดปกติเลยมันเงียบเกินไปเมื่อถามเพื่อนบ้านพบว่าคู่รักคู่นี้บอกคนอื่นว่าพวกเขาจะออกจากเมืองเพื่อพักผ่อนในวันวาเลนไทน์ไม่มีใครเห็นพวกเขาตั้งแต่นั้นมาตกลงขั้นตอนต่อไปคืออะไร ตรวจสอบกล้องและโชคดีที่อาคารนี้มีกล้องที่ทางเข้าหลัก และกล้องนี้จับภาพทุกคนได้มันเป็นทางเข้า และออกทางเดียวถ้าคุณเข้าหรือออกคุณจะอยู่ในกล้องจบเรื่องนักสืบ จึงตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในวันศุกร์นั้น และแน่นอนมีลอเรตตาเดินเข้าไปในอาคารก่อน สิบเอ็ดโมงเช้าเล็กน้อยเธอไปถึงที่นั่นแล้ว แต่พวกเขายังดูต่อไปหนึ่งชั่วโมงผ่านไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงพวกเขาดูภาพต่อไปเรื่อยๆ และไม่เคยเห็นลอเรตตาออกมาเลยไม่ผ่านทางเข้าหลักไม่ผ่านทางด้านหลังไม่ที่ไหนเลยนี่มันร้ายแรงมากเธอเดินเข้าไปในอพาร์ตเมนต์แน่ ฮ่าฮ่า แต่ไม่เคยเดินออกมาและนักสืบมั่นใจว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์นั้นที่ทำให้เธอออกมาไม่ได้อย่างน้อยก็ไม่ใช่ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ และนี่คือจุดที่มันน่าขนลุกจริงๆบ่ายวันเดียวกันนั้นกล้องตัวเดียวกันจับภาพเบลกลีออตออกจากอพาร์ตเมนต์และเขากำลังลากกระเป๋าขนาดใหญ่ที่ดูหนักเขาลากมันออกไปข้างนอกอาจจะไปที่รถของเขาแล้วเดินกลับเข้าไปในอพาร์ตเมนต์จากนั้นราวๆบ่ายสามโมงเบลกออกมาอีกครั้งคราวนี้มีกระเป๋าเพิ่มขึ้นเขากลับขึ้นไปอีกครั้งและลงมาครั้งสุดท้ายจากอพาร์ตเมนต์ไปที่ลานจอดรถคราวนี้เขามากับวิกตอเรียแต่ยังไม่มีลอเรตตานักสืบรู้สึกไม่ดีเลยพวกเขารู้ว่าเธอเข้าไปรู้ว่าเธอไม่เคยออกมาและรู้ว่าผู้เช่าของเธอออกไป แต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาลากกระเป๋าหนักๆออกจากอาคารคำถามใหญ่ยังคงค้างอยู่ทำไม ทำไมคนแปลกหน้าสองคนนี้ถึงโจมตีลอเรตตา และกระเป๋านั้นอยู่ที่ไหน เพื่อหาคำตอบพวกเขาต้องหาเบลกและวิกตอเรียและโชคดีที่ไม่นานก็ได้เบาะแสต่อไปตำรวจพบว่าบัตรธนาคารของลอเรตตายังถูกใช้งานและมีรายการใช้จ่ายพบว่าบัตรของเธอถูกใช้ที่ร้านค้าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์วันเดียวกับที่เธอหายตัวไป พวกเขาได้ภาพจากร้านค้าและเห็นอะไรในลานจอดรถ รถโตโยต้าของลอเรตตาและคนที่เดินออกจากร้านคือวิกตอเรียหนึ่งในผู้เช่าจากนั้นนักสืบตามรอยการเคลื่อนไหวของรถไปยังร้านทิมฮอร์ตันในท้องถิ่นห่างออกไปประมาณสิบไมล์กล้องที่นั่นทั้งในและนอกช่องขับรถจับภาพวิกตอเรียใส่แจ็คเก็ตสีน้ำเงินตัวเดียวกับในภาพก่อนหน้าและกล้องภายในเห็นชายหัวล้านนั่งอยู่ที่ที่นั่งคนขับคือเบลกมาสรุปกันคุณมีวิกตอเรียและเบลกขับรถของลอเรตตาใช้บัตรธนาคารของเธอซื้อกาแฟและของว่างเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่เธอถูกเห็นครั้งสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่เดินเข้าอพาร์ตเมนต์ ซึ่งเบลกถูกเห็นลากกระเป๋าหนักๆออกมาคุณคงเดาได้ว่าเรื่องนี้กำลังมุ่งไปทางไหนตำรวจแฮลิแฟกออกแจ้งเตือนว่ารถของลอเรตตาถูกขโมยและรอให้ผู้เช่าทำการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป เพียง ห้า วันในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ตำรวจแฮลิแฟกได้รับโทรศัพท์จากตำรวจแฮโร พวกเขาพบรถที่ถูกขโมยของลอเรตตามันจอดอยู่ที่บ้านในแฮโรออนแทรีโอ และนั่นก็เพียงพอที่จะจับกุมวิกตอเรียและเบลก และนั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำตำรวจแฮลิแฟกมีคู่รักคู่นี้อยู่ในความดูแล แต่เวลาไม่รอใครลอเรตตายังคงเป็นแค่บุคคลสูญหายอย่างเป็นทางการและถ้ามีโอกาสใด ๆ ที่เธอยังมีชีวิตอยู่พวกเขาต้องการคำตอบทันทีขณะที่เบลกและวิกตอเรียถูกดำเนินการนักสืบเริ่มขุดคุ้ย ประวัติของทั้งคู่และไม่นานก็พบว่าทั้งสองไม่ใช่พลเมืองตัวอย่างเบลกมีกำหนดขึ้นศาลในคาลการีสำหรับคดีที่ไม่เกี่ยวข้อง และวิกตอเรียเพิ่งถูกแจ้งว่าเธอข่มขู่ใครบางคนในแฮลิแฟกแต่เมื่อค้นตัวทั้งคู่พบอะไร โทรศัพท์ของลอเรตตาบัตรธนาคารของลอเรตตาสิ่งนี้ทำให้ความสงสัยของตำรวจพุ่งสูงขึ้น พวกเขาเริ่มสอบปากคำแต่เบลกและวิกตอเรียปิดปากเงียบพวกเขายืนยันว่าไม่รู้ว่าลอเรตตาอยู่ไหนไม่ได้เจอเธอมาหลายวัน และเมื่อตำรวจถามว่าพวกเขาได้รถของลอเรตตาคนในเบลกบอกหน้าตายว่าลอเรตตาขายรถให้เขาเรื่องนี้ไม่มีเหตุผลเลยลอเรตตาต้องการรถคันนั้นสำหรับทุกอย่างไปโรงเรียนทำธุระเธอไม่มีแผนจะขายรถแม้แต่ยาแฟนของเธอก็ตกใจเมื่อได้ยินคำนั้นทุกคนรู้ว่าเบลกโกหกหน้าด้านตำรวจไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตรวจโทรศัพท์ของเบลกและนั่นคือตอนที่พวกเขาพบอะไรบางอย่างในแกลเลอรี่ เป็นวิดีโอที่บันทึกเพียงไม่กี่วันก่อนลอเรตตาจะหายไปและเมื่อนักสืบกดเล่นพวกเขาไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น วิดีโอแสดงให้เห็นวิกตอเรียที่เมาอย่างเห็นได้ชัดโต้เถียงกับเบลกเธอพูดต่อไปเรื่อยๆกล่าวหาว่าเบลกต้องการจบชีวิตของลอเรตตาเมื่อเบลกพยายามปฏิเสธในวิดีโอวิกตอเรียก็ตะโกนห้ามเขาโกหกเธอตะโกนว่าเขาเป็นคนพูดเขาบอกว่าเขาอยากฆ่าเธอก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นแค่การเมาแล้วพูดเพ้อเจ้อแต่ตำรวจไม่คิดอย่างนั้นมันเจาะจงเกินไปพวกเขาไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องสภาพอากาศพวกเขากำลังพูดถึงการฆ่าลอเรตตาโดยเฉพาะและตอนนี้เธอหายไปเป็นสัปดาห์แล้วทุกอย่างมันดูลงตัวเกินไป นักสืบตัดสินใจใช้วิดีโอนี้เป็นเหยื่อเพื่อทำให้วิกตอเรียยอมจำนน และมันได้ผลเมื่อวิกตอเรียเห็นวิดีโอเธอทนต่อไปไม่ได้เธอยอมรับในสิ่งที่มืดมนมากเธอสารภาพกับตำรวจว่าเบลกทำให้ลอเรตตาขาดอากาศหายใจในอพาร์ตเมนต์ของเธอเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เขาได้พรากชีวิตของเธอไป คุณคงจินตนาการได้ถึงความเงียบในห้องสอบสวนหลังจากที่เธอพูดอย่างนั้นสิ่งที่ทุกคนกลัวก็เป็นความจริงกระเป๋าฮอกกี้ใบหนักนั้นไม่ได้เต็มไปด้วยอุปกรณ์กีฬาอย่างที่ทุกคนกลัวลอเรตตาอยู่ในกระเป๋านั้น แต่ตามที่วิกตอเรียบอกลอเรตตายังอยู่ในกระเป๋านั้น ซึ่งหมายความว่าตอนนี้ตำรวจต้องหามันให้เจอด้วยความช่วยเหลือจากวิกตอเรียเธอเผยสถานที่ที่ทั้งสองทิ้ง กระเป๋านั้น เธอนำนักสืบไปยังทางหลวงทรานแคนาดาใกล้ซอลบรีนิวบรันสวิกและที่นั่นข้างถนนตำรวจพบกระเป๋าฮอกกี้ที่ถูกทิ้ง ตรงกับที่เบลกล่าวในภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อตำรวจเปิดกระเป๋าพบลอเรตตาอยู่ข้างในรายละเอียดที่วิกตอเรียเล่าตรงกับสภาพร่างกายของเธอมีคนใช้มือเปล่าจบชีวิตของเธอการค้นหาบุคคลสูญหายของลอเรตตาจบลงด้วยโศกนาฏกรรม แต่ตำรวจยังต้องรวบรวมหลักฐานให้เพียงพอเพื่อลงโทษคู่รักคู่นี้ และอย่างที่เรารู้การทำเช่นนั้นมักพูดง่ายกว่าทำแม้ว่าวิกตอเรียจะยอมรับว่าเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมของลอเรตตาทั้งคู่กลับปฏิเสธข้อหาผู้พิพากษาประกาศว่าพวกเขาจะถูกพิจารณาคดีด้วยกันแต่ก่อนที่การพิจารณาคดีจะเริ่มทั้งเบลกและวิกตอเรียเปลี่ยนคำให้การเป็นยอมรับผิดพวกเขารู้ว่าเกมจบแล้วตามคำสารภาพของทั้งคู่ลอเรตตาไปถึงอพาร์ตเมนต์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาและไม่มีแผนจะออกไปจนกว่าจะได้เงินที่เธอควรได้รับตามที่พวกเขาบอกพวกเขาเป็นหนี้ลอเรตตาระหว่าง สี่ร้อยถึงหกร้อย ดอลลาร์แต่พวกเขาไม่มีแผนจะจ่ายทำไม ฉันไม่รู้จริงๆบางครั้งผู้เช่าอาจเจอช่วงยากลำบากและไม่มีเงินแต่คนพวกนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาแค่ไม่อยากจ่าย ดังนั้นเบลกและวิกตอเรียตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่น่าเชื่อแทนการจ่ายเงินให้ลอเรตตามันบ้ามากคิดว่าลอเรตตาต้องเสียชีวิตและชีวิตของลูกในครรภ์เพียงเพราะขอเงินที่เป็นสิทธิ์ของเธอมันน่าสยดสยอง ตามคำสารภาพของทั้งคู่ขณะที่ลอเรตตานั่งอยู่ในเก้าอี้เบลกเดินเข้ามาด้านหลังเธอและการต่อสู้เริ่มขึ้นลอเรตตาสู้สุดใจแม้ว่าตัวเล็กแต่เธอสู้อย่างเต็มที่แต่น่าเสียดายที่เบลกมีพลังเหนือกว่าและในเหตุการณ์ที่โหดร้ายเขาจบชีวิตของเธอด้วยถุงพลาสติกและมือเปล่าของเขาจากนั้นเบลกใส่ร่างของลอเรตตาลงในกระเป๋าฮอกกี้ใบใหญ่และนำกระเป๋านั้นไปใส่ในรถของลอเรตตาเองนี่คือช่วงเวลาที่น่าสะเทือนใจเพราะถ้าคุณจำได้ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดติดตามการเคลื่อนไหวของรถ ตลอดเวลาที่เบลกและวิกตอเรียออกไปซื้อของที่ร้านและซื้อกาแฟที่ทิมฮอร์ตันด้วยบัตรของลอเรตตาร่างของลอเรตตาอยู่ในท้ายรถนั้นไร้ชีวิตและเย็นชาภาพเหล่านั้นเมื่อมองย้อนกลับไปมันน่าสยดสยองคนเลวทรามเหล่านี้ ไม่เพียงแต่ไม่จ่ายเงินที่ค้างให้ลอเรตตาแต่ยังใช้เงินของเธอขับรถของเธอไปจนถึงแฮโรและแกล้งเป็นเธอส่งข้อความถึงครอบครัวของเธอเพื่อขอข้อมูลความปลอดภัยของธนาคารข้อความแปลกๆที่ยาได้รับแน่นอนว่าไม่ใช่ลอเรตตามันเป็นแผนชั่วร้ายของเบลกและวิกตอเรียเพื่อปกปิดอาชญากรรมที่น่าสยดสยองของพวกเขา ในท้ายที่สุดเบลกลีออตถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บนเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีส่วนวิกตอเรียเฮนเบอรีถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บนเป็นเวลา สิบ ปีสำหรับการฆาตกรรมระดับที่สองเมื่อคุณได้ยินโทษเหล่านี้คุณอาจคิดว่าความยุติธรรมได้รับการตีแต่ต้องจำไว้ว่าลอเรตตากำลังตั้งครรภ์คนเลวทรามเหล่านี้ไม่ได้พรากแค่ชีวิตเดียวแต่สองชีวิตและหนึ่งในนั้นวิกตอเรียต้องถูกจำคุกเพียงสิบปีก่อนจะมีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวอะไรกันเนี่ย มันน่าสยดสยองลอเรตตาจะไม่มีวันได้พบลูกของเธอจะไม่มีวันได้ทำวิทยานิพนธ์ที่เธอหลงไหลหรือเริ่มต้นชีวิตกับยาวิกตอเรียและเบลกพรากทุกอย่างจากเธอเพียงเพราะไม่อยากจ่ายเงินไม่กี่ร้อยดอลลาร์มันเป็นโศกนาฏกรรมซ้อนโศกนาฏกรรม และเรื่องราวนี้ยิ่งน่าหงุดหงิดขึ้นไปอีกถ้าเป็นไปได้ลอเรตตาเหมือนกับผู้หญิงที่เธอวิจัยในวิทยานิพนธ์เป็นผู้หญิงพื้นเมืองครอบครัว และผู้สนับสนุนของเธออ้างว่าการสืบสวนของเธอถูกผลักไปไว้ข้างหลังเมื่อรู้ว่าเธอเป็นคนพื้นเมืองอินุกพวกเขาบอกว่าแม้ว่าตำรวจแฮลิแฟกจะเคลื่อนไหวเร็วในตอนแรก แต่เมื่อรู้ว่าเธอเป็นอินุกการสืบสวนก็ช้าลงทันทีอีกแง่มุมที่น่าเศร้าและน่าหงุดหงิดของคดีของลอเรตตาคือการปฏิบัติที่ครอบครัวของเธอได้รับหลังจากการเสียชีวิตของลอเรตตา ครอบครัวของเธอได้รับการเสนอให้เข้ารับคำปรึกษาเรื่องการจัดการกับความโศกเศร้า แต่ตามที่เดไลลาน้องสาวของลอเรตตาเล่าที่ปรึกษาความโศกเศร้าที่ศาลแต่งตั้งทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ และถึงขั้นเริ่มจีบเธอนี่คือสิ่งสุดท้ายที่ผู้หญิงที่กำลังโศกเศร้าต้องการเผชิญ และถ้าคุณคิดว่านั่นแย่แล้ววิกตอเรียผู้สมรู้ร่วมคิดในการฆาตกรรมของลอเรตตายังพยายามกลับมาในแบบที่น่าหงุดหงิดเธออ้างว่าเธอมีบรรพบุรุษพื้นเมืองจากฝั่งแม่และสมควรได้รับความเห็นใจครอบครัวของลอเรตตาตกตะลึงกับพฤติกรรมของเธอเธอพยายามช่วยตัวเองติดต่อศูนย์สวัสดิการสตรีพื้นเมืองหลายแห่งเพื่อขอให้ช่วยพาเธอออกจากคุกเพราะเธอเป็นพื้นเมืองเช่นกันแต่แผนของวิกตอเรียพังทลายเมื่อทุกคนปฏิเสธเธอสาธารณชนเกลียดเธอมากขึ้นและเธอถูกห้ามไม่ให้เข้าถึงบริการสำหรับคนพื้นเมืองอีกและโชคดีที่เป็นเช่นนั้น เธอยังยื่นคำร้องขอถอนคำรับสารภาพในปี สองพันสิบเจ็ด แต่สุดท้ายปฏิเสธ จากโศกนาฏกรรมของลอเรตตาได้เกิดแคมเปญที่ชื่อว่า Am I Next ในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเริ่มต้นโดยฮอนลี่จาเรตลูกพี่ลูกน้องของลอเรตตาเพื่อให้เสียงของครอบครัวเหยื่อดังขึ้นหลังจากการจากไปอย่างกระทันหันและไร้เหตุผลของลอเรตตาแคมเปญนี้นำไปสู่การสอบสวนเกี่ยวกับผู้หญิงและเด็กสาวพื้นเมืองที่ถูกฆาตกรรมและหายตัวไปในปี สองพันสิบห้า การสอบสวนเริ่มอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบเจ็ด และดำเนินไปประมาณ สอง ปี โดยมีการสัมภาษณ์เกือบ สามพัน คนที่เกี่ยวข้องกับสาเหตุมิกรายงานฉบับสุดท้ายเผยแพร่ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งมีคำเรียกร้องความยุติธรรมกว่า สองร้อย ข้อที่มุ่งไปยังรัฐบาลสถาบันผู้ให้บริการสังคมอุตสาหกรรม และชาวแคนาดาทุกคนความฝันของลอเรตตาแม้หลังจากการจากไปของเธอก็กลายเป็นจริงเธอสร้างความแตกต่างในคดีของผู้หญิงเหล่านี้ เดนไลลายังเริ่มบล็อกชื่อ A Homicide Survivor Esther Through Grief และกลายเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อความยุติธรรมทางสังคมสานต่อมรดกของพี่สาว และเผยแพร่คำเกี่ยวกับมิกในโรงเรียนงานสาธารณะและแพลตฟอร์มอื่นๆ ศาสตราจารย์วิทยานิพนธ์ของลอเรตตาดรดาริวลารู และมูลนิธิชุมชนโนวาสโกเทียช่วยตั้งกองทุน Loretta Saunders Community Scholarship ในปี สองพันสิบสี่ เพื่อเป็นเกียรติและระลึกถึงลอเรตตาและสิ่งที่เธอทำในชีวิตการฆาตกรรมของลอเรตตาเป็นเรื่องหนักหนาสำหรับครอบครัวและชุมชน และยังแสดงให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในการจัดการคดีของเธอ ฉันหวังว่าเมื่อเวลาผ่านไปคดีของลอเรตตาจะยังคงสร้างความตระหนักถึงความอยุติธรรมที่ผู้หญิงพื้นเมืองจำนวนมากต้องเผชิญในแคนาดาและทั่วโลก มันน่าใจสลายที่ในการพยายามสร้างความตระหนักถึงสาเหตุนี้ลอเรตตาเองกลายเป็นเหยื่ออีกรายในท้ายที่สุดด้วยวิธีที่น่าใจสลายที่สุดวิทยานิพนธ์ของลอเรตตากลายเป็นจริงในการต่อสู้เพื่อให้เสียงแก่ผู้ที่หายตัวไปและถูกฆาตกรรมเธอกลายเป็นหนึ่งในนั้นมันเป็นความขัดแย้งที่น่าสยดสยองที่ยากจะเข้าใจเมื่อเจาะลึกเรื่องนี้ปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนโศกนาฏกรรมนี้คือความโลภ ความโลภที่เรียบง่ายและน่ารังเกียจเพียงไม่กี่ร้อยดอลลาร์เบลกและวิกตอเรียมองลอเรตตาหญิงสาวที่ฉลาดหลงไหลตั้งครรภ์และมีอนาคตข้างหน้าและตัดสินใจว่าชีวิตของเธอและลูกในครรภ์มีค่าน้อยกว่า หกร้อย ดอลลาร์พวกเขาเลือกที่จะฆาตกรรมมากกว่าจ่ายค่าเช่าความโหดร้ายและการลดคุณค่าชีวิตมนุษย์นั่นคือปีศาจที่แท้จริง บทเรียนจากเรื่องนี้ถ้าจะเรียกว่าบทเรียนได้มีหลายชั้นด้านหนึ่งมันเป็นเครื่องเตือนใจที่น่าสยดสยองว่าการกระทำที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดอาจเกิดจากแรงจูงใจที่ต่ำต้อยที่สุดแต่อีกด้านหนึ่งมันเกี่ยวกับการฟังสัญญาณเตือนในหัวเมื่อมีบางอย่างผิดปกติยารู้ทันทีที่ได้รับข้อความเกี่ยวกับนามสกุลเดิมของแม่เขารู้ว่ามันไม่ใช่ลอเรตตาสัญชาตญาณนั้นคือเครื่องมือการเอาตัวรอดที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีและนอกเหนือจากนั้นเรื่องนี้ฉีกม่านของความจริงที่ใหญ่และน่าเกลียดกว่าที่ลอเรตตา พยายามต่อสู้การไม่สนใจผู้หญิงพื้นเมืองอย่างเป็นระบบการที่คดีของเธอช้าลงเมื่อรู้ว่าเธอเป็นอินุการที่ที่ปรึกษาความโศกเศร้าจะกล้าคุกคามน้องสาวของเธอทุกอย่างชี้ไปที่ปัญหาที่เธอพยายามแก้ไขชีวิตและความตายของเธอกลายเป็นหลักฐานที่น่าเศร้าสุดท้ายสำหรับวิทยานิพนธ์ของเธอ แล้วคุณจะปกป้องตัวเองจากเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร มันยากเพราะลอเรตตาไม่ได้ทำอะไรผิดเธอเป็นเจ้าของบ้านที่พยายามเก็บค่าเช่าที่เธอมีสิทธิ์ได้รับแต่เราสามารถเรียนรู้จากรายละเอียดได้ประการแรกเชื่อสัญชาตญาณของคุณถ้าข้อความหรือการโทรจากคนที่คุณรักรู้สึกผิดปกติอย่ามองข้ามโทรหาคนอื่นตรวจสอบพวกเขาความแปลกประหลาดแรกเริ่มมักเป็นสัญญาณเตือนเดียวที่คุณจะได้รับประการที่สองในสถานการณ์ที่มีข้อพิพาทโดยเฉพาะเรื่องเงินจงรักษาความตระหนักในสถานการณ์บอกให้หลายคนรู้ว่าคุณจะไปไหนพบใครและคาดว่าจะกลับเมื่อไหร่ลอเรตตาทำเช่นนี้ได้ดี ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมความเงียบของเธอถึงน่าตกใจทันทีสำหรับแฟนและครอบครัวเครือข่ายสนับสนุนนั่นคือตาข่ายความปลอดภัยของคุณ แต่คำแนะนำที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยส่วนบุคคลมันเกี่ยวกับการสานต่องานของลอเรตตาเหตุผลที่เธอเสียชีวิตนั้นน่าสมเพชแต่เหตุผลที่เธอมีชีวิตอยู่นั้นทรงพลังสนับสนุนองค์กรที่ต่อสู้เพื่อผู้หญิงและเด็กสาวพื้นเมืองที่หายตัวไปและถูกฆาตกรรมเรียกร้องการดำเนินการและความรับผิดชอบจากหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายและรัฐบาลตระหนักถึงปัญหาเชิงระบบเพราะความตระหนักนั้นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงหากคุณหรือคนที่คุณรู้จักเป็นชาวอเมริกันพื้นเมืองหรือชาวอลาสกาพื้นเมืองที่เผชิญกับความรุนแรงในครอบครัว ความรุนแรงทางเพศหรือการสะกดรอยตามมีทรัพยากรที่เหมาะสมทางวัฒนธรรมพร้อมให้บริการคุณสามารถโทรไปที่ Strong Hearts Native Helpline ที่ หนึ่ง แปด สี่ สี่ เจ็ด หก สอง แปด สี่ แปด สาม ได้ตลอดสองเศษสี่ส่วนเจ็ดสำหรับคนอื่น ๆ ที่อาจต้องการความช่วยเหลือสายด่วนความรุนแรงในครอบครัวแห่งชาติมีให้บริการที่ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด สอง สาม สาม ในท้ายที่สุดเบลกและวิกตอเรียพรากชีวิตของลอเรตตา แต่พวกเขาไม่สามารถพรากมรดกของเธอได้เธอต้องการสร้างความแตกต่าง และผ่านแคมเปญ Am I Next ผ่านการสอบสวนแห่งชาติที่คดีของเธอช่วยเปิดตัวเธอทำได้เสียงของเธอในความตายดังขึ้นกว่าที่เคยความหลงใหลของเธอสร้างผลกระทบที่ยังคงช่วยเหลือผู้อื่นนับไม่ถ้วน และนั่นคือข้อพิสูจน์ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของผู้หญิงคนนี้เธอเป็นนักสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย